Benz W204 C Coupe นะครับ ลูกค้ามีกุญแจรีโมทนะครับ รีโมทกดล็อก กดเปิดนะครับ รีโมทกดใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ แต่ว่าเวลาเสียบกุญแจนะครับ เงียบนะครับ ไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ บิดกุญแจ on ไฟหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ขึ้นเฉพาะเลขกิโลกับตำแหน่งเกียร์จอกลางแบบนี้นะครับ ไม่มีสัญลักษณ์อย่างอื่นขึ้นนะครับ เวลาบิดสตาร์ทก็เงียบนะครับ เสียงไดสตาร์ทไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรื้อรถหาสาเหตุนะครับ ตรวจเช็คหาอะไหล่ที่เสียนะครับ หลังจากทำการรื้อรถนะครับ หาสาเหตุนะครับ ก็เจออะไหล่ที่เสียนะครับ คันนี้จะเป็นตัวล็อกคอพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ผมได้ทำการถอดอะไหล่ที่เสียนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับออกมาจากตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่นะครับ พร้อมลงทะเบียนทุกระบบให้กลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ มาบริการรื้อถอดถึงที่นะครับ ใช้เวลา 1-2 ชั่วโมงเสร็จนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่นะครับ พร้อมลงทะเบียนทุกระบบสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ โค้ดก็ลบให้เรียบร้อยนะครับ ไม่มีโค้ดแล้วนะครับ กุญแจรีโมทนะครับ ทุกดอกใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ล็อก เปิด ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจ บิด on ไฟหน้าปัดขึ้นนะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Benz นะครับ มีอาการเหมือนในคลิป รีโมทกดเปิดปิดได้ปกติทุกอย่างนะครับ บิดกุญแจสตาร์ทเงียบนะครับ คอพวงมาลัยล็อกนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ขึ้นเฉพาะเลขกิโลกับตำแหน่งเกียร์จอกลางนะครับ สัญลักษณ์อื่นๆ ไม่มีอะไรขึ้นเลยนะครับ มีบริการรื้อถอดซ่อมถึงที่ทั่วไทยนะครับ 0826166655 ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ